เข้ามา
ฉันชอบมาก
ขอบคุณครับ
หนูดาวเอารูปโรงแรมทั้งหมดเนี่ยไปให้ฝ่ายไอทีและบอกให้เขาจัดเอาขึ้นหน้าเว็บไซต์ของเราได้เลย
ค่ะ
ทำดีมากเลยนะเจ้าวายุ หนูดาวเธอพาวายุไปทานข้าวหน่อยสิ ถือว่าเป็นตัวแทนคุณเพริศกับฉัน โอเค
ถ้าหนูดาวลำบากใจไม่ต้องพาผมไปเลี้ยงข้าวก็ได้นะครับ
ฉันพูดตอนไหนว่าลำบากใจ ฉันต้องพาคุณไปค่ะ เพราะเป็นคำสั่งคุณเพิดคุณเผา
หงุดหงิดผมทำไม
ก็เพราะคุณนั่นแหละ
ผมทำไมครับ
ช่างเหอะ
ช่างไม่ได้ครับ ถ้าหนูดาวอยากพูดอะไรก็พูดมาได้เลยครับ
ฉันอึดอัด
ผมเข้าใจแล้ว
ฟังให้จบก่อนสิ ฉันไม่ได้อึดอัดเวลาอยู่กับคุณ แต่ฉันอึดอัดกับความที่ไม่ชัดเจนตอนนี้ คุณจะเอายังไงกันแน่
ผมยังเป็นเหมือนเดิม แล้วหนูดาวล่ะ รู้สึกยังไงกับผม
พี่หนูดาวคะ ขอโทษนะคะ พอดีมีเอกสารด่วนต้องให้พี่หนูดาวเซ็นตอนนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวพี่ตามไป
คุณไม่ว่างแล้ว เอาไว้เราไปกินข้าวด้วยกันวันหลังก็แล้วกัน
BugabooInter